สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ย่าก็เอาทุ่งนาสวยๆมาฝากนะคะ พร้อมกับดาวเรืองนะคะ เอ่อ ที่นี่อุทัยนะคะ <laughs> อำเภอนะคะ อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ชาวนาเขาก็น่ารักดีนะ เขาปลูกข้าวแล้วก็ตรงนู้นเป็นร่องน้ำที่ชลประทานทำไว้นะคะ แล้วเขาก็เลยมาปลูกดาวเรือง เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เล่นเอาเราอดไม่ได้นะคะ ที่จะมาแวะถ่ายภาพให้ชมกันนะคะ ทุ่งนาสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะอาจจะทำให้เราผ่อนคลาย ความเหนื่อยความล้าเนาะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ความสุขใจอยู่ไม่ไกลตัวเรานะคะ นี่ก็เป็นถนนที่ ที่หลวงสร้างนะคะ เขาไม่ได้ทำเองนะคะทุกคน เป็นถนนติดชายคลอง ฝั่งนู้นจะเป็นถนนเส้นใหญ่ ส่วนนี่ก็เป็นคลองส่งน้ำนะคะ เป็นคลองชลประทาน ส่วนร่องน้ำเล็กๆนู่นก็เขาก็ขุดอีกนั่นแหละ ขุดเอาไว้ สูบน้ำจากคลองส่งน้ำมาไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ปล่อยน้ำเข้านาได้ ข้าวกำลังเหลือง อันที่จริงก็ถ้าปล่อยน้ำออกแล้วก็เกี่ยวได้เลยนะคะเนี่ย นาอื่นก็กำลังเขียวๆก็มี กำลังไถก็มี ยิ่งฝั่งนู้นก็ยิ่งสวยเลยค่ะทุกคน แต่ย่าไม่ได้ ไม่ได้ไปถ่ายให้ ให้ดูกันเนาะ ตอนฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวทุ่งนาเขียวๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็น่าจะเกี่ยวอีกวันสองวันแล้วแหละ แปลงเนี้ยเนาะ เห็นแล้วก็อยากเป็นชาวนา ไม่รู้ว่าจะอยากผิดเวลาไหมเนาะ <laughs> ใช่ไหม เออ ตอนมีเรี่ยวแรงก็ไม่คิดที่จะทำ พอ พอหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วอยากไปเป็นชาวนานี่มันก็ไม่ถูก ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาใช่ไหม ดาวเรืองสวยมากเลยค่ะทุกคน ถูกใจกันไหมคะ คลิปนี้ย่าก็จะทำสักห้านาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวย่าก็จะเดินไปทางนู้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพตรงๆว่าแปลงดาวเรืองนี่มันมันยาวแค่ไหน นี่ ยาวมากค่ะ นู่นไปสุดนู่นเลยค่ะ ไม่คิดจะมาเด็ดของเขานะคะ เพราะว่ามันสวยอยู่บนต้นเนี่ยดีอยู่แล้วค่ะ แค่แค่มาชื่นชมเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นคลอง เขาจะเวลาเขาสูบน้ำมาจากคลองใหญ่ เขาก็จะเอามาปล่อยพักไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็สูบจากตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องสูบมั้ง รู้สึกว่าเขาจะ ตรงนั้นจะทำแบบอะไรอ่ะ ขุดดินเอาไว้เป็นร่องน้ำให้น้ำไหลเข้านา ถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้ให้มันแห้งเขาก็จะปิด ปิดลงไปแล้วก็สูบค่ะ ถ้าจะเกี่ยวเขาก็คงจะสูบน้ำออกจากข้าวเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ยากก็บรรยายไปเรื่อยเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จอะไรเนาะ อ้าว เลยห้านาทีแล้วทุกคน เลยไปอีกแล้ว มัวแต่ มัวแต่พูด <laughs> สวยไหมล่ะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ย่าก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้ชมทุ่งนาสวยๆ ดาวเรืองสวยๆ สีทองเหลืองอลามทั้งข้าวทั้งดาวเรืองเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ